มาดูกล้องวิวนะครับ ตัวนี้เป็น Android มีพื้นที่ ลงโปรแกรมสำหรับบันทึก วิดีโอมาให้ มีไวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ลงโปรแกรมไม่ได้ เครื่องผ่านการรูทมาเรียบร้อย เป็นสวิตช์ ที่ซ่อนไว้นะ ข้างบนก็จะมีของ แหล่งจ่ายไฟ ห้าโวลต์ จี พี เอส แล้วก็ผัง ตัวนี้สามารถเป็น กล้องถอยหลังได้นะครับ มันจะสับมาอัตโนมัติโดย ต่อสายไฟ ถอยหลังกับเส้นนี้ เส้นสีแดงนะครับ ที่มาก็มีโมดูล จี พี เอส เดี๋ยวผมจะลอง เสียบ ไฟนะครับ เมื่อเสียบเครื่องก็จะเปิดเองอัตโนมัติ ในเครื่องจะมีแบตแทนไม่สิบนาที ไม่ติดนะครับ มันชอบมีปัญหานะครับตอนนี้ หลังจากรี คืนค่าลง รุ่นนี้ถ้าอะแดปเตอร์ที่แถมมาเนี่ยจะเสียงครับจะสังเกตจะได้ยินเสียง ออกทางลำโพง ซึ่งถ้าใช้ไฟอะแดปเตอร์ตัวอื่นเนี่ยจะ น่าจากอะแดปเตอร์หรือสายที่ยาวเกินไป ทำให้มีสัญญาณรบกวนเข้าตัวภาคขยายของ ตัวเครื่องนะครับ เครื่องมา มันจะทำการบันทึกทันที ความกล้องหน้าจะเป็น Full เอช ดี ก็เป็น เจ็ดร้อย ก็จะมีโชว์ทั้งสองภาพสามารถค่าได้ อันนี้โดยการสัมผัสนะครับ จะเป็นระบบสัมผัส ครับ ข้อเสียของมันก็คือ จี พี เอส จะทำงานทันที ซึ่งเป็นปัญหาของซอฟต์แวร์ วิธีการที่จะให้ค่า จี พี เอส ลงไปในกล้องได้จะ ไปเปิดโปรแกรม Test จี พี เอส เปิดขึ้นมา แล้วก็มาเปิดโปรแกรมนี้อีกครั้งหนึ่ง มันจะบันทึก ตำแหน่ง จี พี เอส ความเร็วลงในภาพนะครับจากนั้น กล้องที่ได้ไป จะต้องไปดูในคอม ก็มีเส้นทาง ดู โดยโปรแกรมดูใน Google ได้ แต่ตัวนี้จะดู Google ได้นะ ว่ารถวิ่งไปตรงไหนความเร็วเท่าไหร่ ภาพเป็นอย่างไร นี่รวมกันไปเลยนะครับ บอกตำแหน่งไปเลย โดยเป็นตัวเลขกับความเร็วบันทึกภาพวันที่เวลา ก็จะไม่เหมือนกล้องประเภทนั้น เดี๋ยวผมผม ลองไปถอยไว้กับ ที่จุดบุหรี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบดู มันก็ผมถอดออก ครับผมเสียบเข้าไป มันก็ยังอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันจะสับมาเป็นจอ ในโหมดเกียร์ถอยให้ อ่านี่ผมถอดออก เดี๋ยวผมจะลองรีวิวอัน ดูตอน เขาเรียกนะ playback อ่ะ อ่านะครับ ใช่นะ ก็จะประมาณนี้นะแต่ก็จะไม่โชว์นะครับ เห็นไหมมันเป็นศูนย์ศูนย์ การก็คือมันเปิด พวก จี พี เอส ให้ จี พี เอส ขึ้นทำงานนะครับ อย่างเงี้ย พออย่างเงี้ยแล้วมันได้อันนี้เป็น ข้อเสียที่ยังปรับปรุงนะครับแล้วก็เสียงวีด ที่ดังขึ้นมา ก็มันต้องไปดูดกับกระจก การก็ จากข้างหลังนะครับมันก็จะ drop ไปนิดนึงสามารถปิดจอโดยการกดปุ่มพักหน้าจอไว้ การมองของกระจกนี้วันปัญหากลางคืนก็จะกระจกแสงไปโดยอัตโนมัติ เหมือนเราปรับของกระจกทั่วไป มันจะ drop ลงไปนิดนึงนะ ส่วนอื่นๆตัวนี้เอ่อเป็นยี่ห้อ Blackview นะครับรุ่น อะไรหกร้อย หกร้อยสักอย่างนึงนะครับผมจำรุ่นไม่ได้เดี๋ยวผมรีวิวอีกทีนึง ลองอ่านดูจากข้อความตรงข้างล่างดูนะครับ ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับแบบ